เร็วไอ้พวกมันแรงเยอะ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็พอใจแล้ว
เอ๊ะ สอง
ฉากหนึ่ง take หนึ่ง action
ฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันจะไม่มีวันทิ้งพวกพ้องฉันเด็ดขาดอย่า ฉันจะไม่มีวันทิ้งพวกพ้องฉันเด็ดขาดอย่า
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยขอเล่นหน่อยดิ มีกระสุนแก๊ปด้วยเหรอ มี ทำจริง
อันนี้อันนี้หมดแล้ว อุ้ย อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วได้รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดตัวนี้ขึ้นมาครับ มึงทำมึง เฮ้ยเที่ยงห้าเก้าเองไม่รีบไปสองกูค่อยไป
นั่นแหละเอามา
มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
แล้วมีอะไรให้ทำด้วย
ทำอะไรวะ
เราคิดไปตั้งนานแล้ว เราแค่คนมา
อะไรวะ
มันจะจำเป็นไททัน
น่ากลัว น้ำไข่สันหลัง บล็อกคือซิกเยเกอร์
ไม่ใช่น้ำไขสันหลังน้ำ
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงโคตรเหี้ย
มันอยู่กับไอ้ยอบเยอะเลย
มึงมันชักหมา
ไอ้บิงด้วยอะไรตัว
มันติดหลังกู
เออมันติดหลังนะเพื่อน
วานอนแบ่งปันใครที่ไม่ชอบวานอน ต้องโดนกำจัด
ไอ้มันใหญ่จังวะ ไอ้กูไอ้
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนายก็ได้เป็นวานอน บอกแล้ววานอนต้องการวิตามินอย่าแดกแต่กล้วยแดกมะม่วงด้วย มาดูเกลียดวานอนแต่ซีซ่ารักวานอน
เดี๋ยวจะกลายเป็นลิงจริงๆแล้วเพื่อน
วานอนอยากปีนต้นไม้ เฮ้ยมึงอะ เจไดสู้ลิงไม่ได้หรอก
พลอยมาแล้วพลอยมาแล้ว
แต่กูอยากกินกล้วย เอากล้วยมา แต่กูมี เฮ้ย ลิงทนไม่ไหวลิงอยากมาบ้าง
ว่าพวกมันเต็มกันปะวะ เดียว
โอเคไปแช็คอยู่ไหน
เอากลับด้านอ่ะไอ้โมงกลับด้าน
อ่ะแม่เห็นตา
เออ
มันจะได้ไม่ตลกไง
ไม่เห็นตา
ไม่ตลกไม่ดูไม่ตลก
เดี๋ยวตอนนั่งเก้าอี้อ่ะ
นั่นแหละ
ตาแม่งลอยไปเลย
อะไร มึงโดนกูแน่